สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปเราคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ เมื่อเขาคนนั้นพบตัวท็อปอย่างตัวแม่อย่างคุณ ตัวพ่ออย่างคุณนะคะ เขาถึงขนาดไปไม่เป็นเลยทีเดียวส่งผ่านพลังงานของคุณด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์เรามาดูพลังงานของคุณ ตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่นะคะ ตัวเด็ดๆที่เขาต้องตกใจเนาะเราอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่เนาะ ลัคนาราศีของคุณและเขา แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม พลูโตนะธาตุลมมิถุนตุลกุม เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ซักซิเตเรสราศีธนูชาธาตุไฟ พลังงานตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่มารวมกันนะ เจมีไนน์ราศีมิถุนนะธาตุลม แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ เนปจูนธาตุดินพฤษภกันมังกร คนเกิดวันพฤหัส ลิบราราศีตุลธาตุลมนะคะ ตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลาย มีตัวเลขเกี่ยวข้องกับคุณแล้วก็วันที่เกิดของคุณด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เก้า สิบแปด สิบห้า สาม ยี่สิบเอ็ด สี่ เจ็ด แปด นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลายมารวมตัวกันเร็วๆนะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของคุณและเขา D dog E Y U Q S B เบิร์ดนก I P L G V นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย ใครมีพลังงานของตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่นะคะ มารวมกันตรงนี้ คลิปนี้เกี่ยวกับความรักนะคะ เมื่อเขาพบเจอตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณ เขาถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนาะ เรามาดูกันนะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับความรักนะคะ เมื่อเขาได้เจอคุณ ความรู้สึกความคิดของเขาที่มีต่อคุณ ครั้งแรกเป็นยังไง ตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ โอ้โหนะคะ เล็งกระสุน <laughs> เล็งกระบอกนะคะ มาที่คุณเลย You deserve love นะ คุณคือเป้าหมายของเขานะคะ เขาเล็งเป้าหมายมาที่คุณแล้วนะคะ Make the effort คุณน่ารัก เออ นะคะ ตัวพ่อตัวแม่ก็ต้องน่ารักอยู่แล้วใช่ไหม Trust นะคะ ขอให้เชื่อใจเขา Attraction คุณมีพลังงานดึงดูดทำให้เขาสนใจมากๆนะ คุณสวยคุณหล่อนะ คุณดูดีมีเสน่ห์นะ คุณโดดเด่นกว่าคนอื่นเป็นไหนๆ Religious Factor นะคะ ตอนนี้อาการของเขาคลั่งไคล้โหยหาคุณมากๆ Honeymoon นะคะ คุณและเขามีโอกาสได้ไปเที่ยว ได้ไปเฉลิมฉลอง หรือว่าคนคนนี้มีพลังงานของชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศ ซึ่งเขาจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ Chemistry นะคะ พลังงานตรงกันแน่นอนนะ โหยหา นะ คลั่งไคล้ Separation พลังงานของคนที่เหมือนรักคุณมากอะ คลั่งมาก อาการคลั่งที่แบบแม้เขาจะมีคนอื่นอยู่ข้างกาย เขาก็ยังต้องเคลียร์นะ ตัวเขาเองเพื่อมานะคะ ให้คุณรักคุณนะคะ ประมาณนี้ ประมาณที่แบบว่า เออ ต้องเคลียร์ตัวเขานั่นแหละ separation อะ เออ เคลียร์ให้เขาโสดอะนะคะ มาดูพลังงานของคุณสินะคะ พลังงานตัวท็อปท็อป ตัวท็อป ตัวท็อป ตัวเด่น ตัวพ่อตัวแม่ของคุณเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไร ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ เปิดดวงชะตาของคุณ เปิดพลังงานของคุณนะ ตัวท็อป ตัวพ่อ ตัวแม่ทั้งหลาย มารวมตัวกันเร็วๆนะคะ คุณมีพลังงานอย่างไร อยากรู้จังเลยนะคะ วันที่ แปด สิงหาคมนี้จะเป็นวันที่ทุกๆคนนะคะ จะต้อง manifest ตัวเองนะคะ เปลี่ยนพลังงานลบออกจากร่างกายของตัวเอง ให้เป็นพลังงานดีๆ เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ตัวท็อป ตัวพ่อ ตัวแม่ทั้งหลายมาดูซิ ถึงขนาดทำให้เขาไปไม่เป็นเลยนะ ตัวพ่อตัวแม่เป็นไรคะ ห้าเหรียญนะคะ เศร้าใจคิดถึงใครนะคะ พลังงานตัวท็อป ตัวพ่อตัวแม่ คุณทำให้เขาคิดถึง คุณทำให้เขาโหยหา คุณทำให้เขาอยากเจอคุณมากๆ คุณทำให้เขาเหมือนกับว่าไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะคะ คือเขาคิดถึงวันเวลาอดีตเก่าๆที่เขาได้เจอคุณอะแม้เขาจะไปเจอคนอื่นๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้เขาสนใจคนอื่นๆเลยนะ คนคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ เขาก็ตัวพ่อตัวแม่เหมือนกันแหละ พลังงานของหนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลายนะคะ ที่แบบเหมือนตัวเขาเนี่ยมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แต่คนที่เขารักแล้วก็คิดถึงผูกพันนะคะ อยากคุยอยากเจอนะคะ อยากจะมาหาเนี่ย ก็ดันเป็นคนคนหนึ่งนะ ที่ทำให้เขาคลั่งไคล้นะคะ เก้าดาบเนี่ย ลืมไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับ กระส่ายกระสับนะคะ ร้อนรนกระวนกระวาย คิดถึงแต่คุณนะ คิดถึงแต่เรื่องราวอดีตเนี่ย ดูสิ มีแต่คนเข้าหาเขา แต่เขาตั้งดาบใส่อะ เขาไม่เอาใครเลย เขาไม่สนใจใครเลยนะคะ มีแบบสาวๆหนุ่มๆหอบเสื้อผ้าจะมาอยู่กับเขา เขาก็เลยตะเพิดหนีซะงั้นนะคะ ตั้งดาบใส่คนอื่นแบบไม่เอาไม่สนไม่แคร์นะคะ ด่าตะเพิดไล่ตะเพิดทุกคนออกไปจากชีวิตเขาหมด เขาอยากจะได้คนคนหนึ่ง เขาคิดถึงคนคนหนึ่งนะ คนที่อยู่ไกลแสนไกลจากเขามากนะคะ อืม คนคนนั้นอ่ะทำให้เขาคิดถึงแต่อดีต คิดถึงแต่ครั้งแรกที่คุณกับเขาได้คุยกันอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาดีๆมากๆเลย ผู้หญิงเก้าเหรียญ ผู้ชายเก้าเหรียญ สาวโสดพ่อม่ายแม่ม่าย ที่ดูแลตัวเองได้ สวยเก่งฉลาด มีครบทุกอย่าง แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ แม้จะไม่เพรียว ไม่สวยเหมือนดารานางแบบ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ทำให้เขาคลั่งไคล้หลงไหล ไปไม่ถูก ไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะคะ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ที่มีเสน่ห์มากๆ ทำให้เขาหลงไหลคลั่งไคล้ ทำให้เขาลืมวันเวลาอดีตเก่าๆนะ ยังรักแล้วก็ผูกพันยังคิดถึงอยู่ The Moon เนี่ย คือเขารู้นะคะว่าเขาต้องทำยังไง แต่ว่าคือเหมือนกับ คือถ้าไม่ทักมา ถ้าไม่คุย ถ้าไม่ติดต่อมาหาเขานะ กับผู้หญิงคนนั้น กับผู้ชายคนนั้น คือไม่มีโอกาสได้คุยกันน่ะ แต่คือเขาก็ไม่ยอมทำนะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของตัวท็อป ตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณนะ ทำให้เขาคลั่งไคล้หลงไหลสักขนาดนี้ ตอนนี้อาการของคุณเป็นยังไงบ้างนะ คุณเป็นเหมือนเขาหรือเปล่านะ พลังงานตัวท็อป ตัวพ่อตัวแม่นะ รู้ไหมว่ามีใครคิดถึง รู้ไหมว่ามีใครแอบคิดถึงนะ โอ้ยเป็นเหมือนกันจ้า คิดถึงเหมือนกัน โอ้ยไพ่ใบเดียวกันสับแล้วนะ โอ้ย The Moon อีก โอ้ยนะคะ ใบเดียวกันหมดเลยอ่ะ นะ ตัวคุณเนี่ยคือแบบก็คิดถึงเขานะ ก็ชอบเขานะ แต่ว่าคือมันจะทำยังไงได้ ปล่อยให้โชคชะตาฟ้ากำหนดเถอะ ถ้าเราเป็นคู่กันแล้ว เราก็ไม่แคล้วกัน บางคนท่าน คือเหมือนกับคาดหวังความสัมพันธ์ที่อยากจะมีครอบครัวอยากแต่งงานอะแต่ด้วยนะ เราก็ไม่มั่นใจนะ ว่าเขาจะจริงจังกับเราหรือเปล่านะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณรู้มาเนี่ย มันเหมือนกับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเหมือนห้ามความรู้สึกของตัวเองอะว่าคนคนนี้โสดหรือเปล่านะ ยังมีคนรักอยู่หรือเปล่า มีแฟนอยู่หรือเปล่า มีคนเข้าหาเขาเยอะ อย่างเงี้ยนะ ตัวคุณเหมือนกับไม่กล้าที่จะไปสานสัมพันธ์กับเขา ไม่กล้าที่จะเหมือนกับว่าเปิดใจ เพราะว่าบางคนบางท่านก็กลัวว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับ ไปคุยกับคนที่เขามีครอบครัวมีคนรักแล้ว นะคะ แต่งงานแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนกับว่าต้องหักห้ามใจอะเนาะ เรากลัวมันไม่ถูกต้องไง ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ตัวเราก็ไม่กล้าจะทำอะไรเงี้ย ก็เลยต้องอดทนอดกลั้นอะ คือเก็บความรู้สึกเก็บอาการอะ ไอ้เราก็คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน นะคะ เราก็ไม่น้อยหน้าเขาเหมือนกันแหละ เราก็มีความที่แบบเหมือน อยากจะสานสัมพันธ์กับเขาอะนะ อืม ตัวพ่อตัวแม่เก็บไว้ก่อน เก็บอาการไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ เดี๋ยวให้เขาเป็นฝ่ายชายอะ เขาติดต่อมาเองเนาะ เรามาดูกันนะคะ แรนดอม เขาพบตัวท็อป ตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณเนี่ย ทำให้เขาไปไม่ถูกนะคะ คลั่งไคล้ไปไม่เป็นเลยทีเดียวนะ มาดูพลังงานแรนดอมเรื่องราวของคุณและเขา อือหือนะคะ เฝ้าคิดถึงคะนึงหา The Judgment รอโอกาสรอเวลานะคะ รอโชคชะตาพรหมลิขิตฟ้าลิขิต นะ รอ รอในเรื่องของการที่แบบหมดสิ้นเวรกรรมเก่าๆอ่ะนะคะ ซึ่งแน่นอนคนคนนี้ มีพลังงานของความที่แบบ เหมือนเขารอโอกาสอะไรบางอย่าง รออิสรภาพอ่ะนะ รอความชัดเจนจากตัวเขาเนี่ยแหละ ซึ่งเขาเหมือนคิดอยู่ตลอดเวลานะ ถ้าเขาโสด ถ้าเขาไม่มีพันธะใดๆ ถ้าเขาเคลียร์ปัญหาตัวเอง ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ เขาจะติดต่อมาหาคุณ เขาเชื่อว่าการติดต่อระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คือแบบมันติดต่อได้ง่ายง่ายมากๆ แล้วมันก็มีช่องทางหลายช่องทางในการที่จะทำให้เขาติดต่อหาคุณอะนะคะ คือถามว่าตอนนี้เวลานี้เขาคิดจะติดต่อไปหาคุณไหมคิด แต่เขาอยากจะเหมือนเคลียร์ตัวเองอะ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ยังไม่โสด ยังไม่เคลียร์ ยังไม่พร้อมนะคะ ยังเหมือนกับมีความที่ บางคนบางท่านก็ไปเจอพลังงานของคนโสดที่แบบโสดไม่สนิท บางคนบางท่านก็เจอหนุ่มโสดที่ไม่กล้าสละโสดก็มี นะคะ แล้วก็บางคนท่านก็ไปเจอคนที่มีพันธะมีความสัมพันธ์เงี้ย มันก็เลยทำให้ ครั้งนี้ที่เขาเจอตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณเนี่ย มันทำให้เขาเหมือนกับ ยังไม่รีบกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มาดูซิว่า แล้วเขาจะทำอะไรไหม เก้าดาบ โอ้ยนะคะ เครียดคิดมากคิดเยอะเหมือนกันแหละ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ไม่รู้จะทำไงดีอ่ะ หมดหนทางหมดปัญญาละ เพราะว่า สิ่งที่จะต้องทำกับคุณอ่ะนะ มันคือความถูกต้อง มันคือการที่แบบจะทำอะไรให้มันเข้าตามตอกออกตามประตู ทำให้มันถูกทุกอย่างให้เกียรติคุณนะคะ เขาก็เลยปล่อยให้เป็นไปตามโชคชะตา นะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเขาย้อนแย้งในความรู้สึกของตัวเองมากเลยอะ คือโชคชะตาก็ขัดขวางเหลือเกินความรักครั้งนี้ของคุณและเขานะคะ ก็เลยทำให้ตัวเขาเหมือนกับยอมจำนนต่อฟ้าดินนะคะ ความสัมพันธ์สำหรับคนที่ไปเจอคนที่เขามีแฟนแต่งงานแล้วอ่ะ มันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเก็บซ่อนไว้ในความรู้สึกตรงนี้นะคะ เขาก็ยังมีครอบครัวของเขาอยู่ ยังมีคนรักของเขาอยู่นะคะ จึงเป็นเหตุให้คนคนนี้เหมือนกับ ไม่กล้าที่จะ take action ทำอะไรนอกลู่นอกทาง นะคะสำหรับเหมือนความรู้สึกของ คนที่เขามาเจอคุณในช่วงเวลาที่มันมันไม่เหมาะสมอะนะ รักผิดเวลานะมันเป็นธรรมดาของนะความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนะมันไม่สามารถที่จะแสดงออกความรู้สึก ทั้งหลายได้อะนะคะแม้เขาจะเจอคุณในช่วงเวลาที่แบบเขาถูกใจคุณมากๆอยากได้คุณมากๆรักคุณมากๆแต่มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้อะนะมันจึงเหมือนกับเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะแบกรับภาระความรู้สึกหนักหน่วงอยู่ที่หัวใจการเริ่มต้นความสัมพันธ์คุณและเขามัน มันค่อนข้างที่จะเหมือน มีเหตุปัจจัยต้องให้นะคะความรักความสัมพันธ์นี้มันช้าลงหรือว่าตัวเขาเนี่ย ต้องหักห้ามใจ เพราะว่า เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วด้วยก็ได้นะคะ ในบางคนบางท่านนะคะคือเขายอมตัดใจอะตัดใจจากคุณเลยนะคุณเป็นตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ขนาดนี้แต่เรามาเจอช้าไปมันก็ต้องเหมือนกับ จำใจจากอะนะคะส่วนตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่นะคนอื่นๆ ที่เขาโสดนะคะพลังงานของตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ที่แบบไปเจอคนโสดอะนะคะ ซึ่งนะคนโสดเหล่านี้เป็นพลังงานของคนโสดที่แบบมีปัญหาความรัก นะคะมีอดีตความรักที่ไม่สมหวัง นะคะหรือว่าจบจากความสัมพันธ์มานะคะตัวเขาเนี่ยยังไม่กล้าพร้อมเลย ที่จะชัดเจนกับคุณนะคะมันเหมือนกับว่า สิ่งที่จะทำให้เขาเหมือนกับหยุดชะงักความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะแม้จะเจอตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณนะจะเด็ดสระตีแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะให้เขาเหมือนกับว่ากล้าที่จะสานสัมพันธ์กับคุณได้นะคะเพราะทุกอย่างมันต้องมาด้วยความถูกต้องมันต้องมาด้วยความชัดเจนนะคะ ตัวท็อปนะอย่างคุณเนี่ยมันเหมือนกับคือสังคมรอบข้างเนี่ย นะคุณอาจจะเป็นคนโดดเด่นนะมีชื่อเสียงโด่งดังในสายอาชีพการงานของคุณอะนะคะก็เลยทำให้คนคนนี้เหมือนมีความที่อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนให้มันถูกต้องนะคะเขาก็เลยเหมือนกับยอมจำนนยอมที่จะตัดใจถ้าหากตัวเขานะไม่มีคุณค่านะเพียงพอที่จะนะมา เหมือนกับ เรียกว่าตัวเขาอ่ะไม่โสดสนิท ตัวเขาไม่พร้อม ตัวเขาไม่สะอาดพอที่จะมาเคียงคู่คุณอะไรเงี้ย เขาก็เลยต้องยอมตัดใจนะคะ ไม่อยากจะให้เกิดความรักที่มันเป็น third party รักสามเศร้าขึ้น นะคะ พลังงานของตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่เนี่ย นะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาจะทำอย่างไรนะคะ เมื่อเขาเจอคุณ นะ พลังงานอะไรโดดเด่นบ้าง ใช่ นะคะ บางคนบางท่านไปเจอพลังงานของคนที่แบบเหมือนพร้อมและ โสดแล้ว นะคะ เตรียมพร้อมกับการที่จะสานสัมพันธ์เนี่ยนะ ฉันพร้อมเปย์ ฉันพร้อมเลี้ยงดูปูเสือเธอเป็นอย่างดี นะ ฉันรอคอยโอกาสนี้มานานแล้วนะคะ ใครที่แบบเจอพลังงานของหนุ่มโสด พอไม่ไม่ไม่โสดสนิท โสดแบบไม่มีพันธะใดๆ เขาพร้อมที่จะเปิดใจเข้าหาคุณ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไปคุยนะ ไปสานสัมพันธ์หรือว่าไปทำอะไรสิ่งอื่นอะ โฟกัสที่การงานการเงินของเขา ตอนนี้เขาพร้อมแล้ว เขาหยุดแล้วนะ เขาหยุดที่คุณแล้วนะ สำหรับพลังงานที่สามเนี่ยนะคะ คนที่เขามาเจอคุณในช่วงเวลาที่เขาโสดสนิท เขาพร้อมกับการที่จะสู้รบ นะ กับพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณนะ เขาพร้อมที่จะเหมือนกับมีคุณอยู่ในชีวิตเขา เขาไม่ได้ดิ้นรน ไม่ได้มองหาใครนอกจากคุณอีกแล้วนะ คุณเป็นคนเดียวที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วย เขาพร้อมจะลงสนามรบแข่งขันนะ เพื่อที่จะแย่งชิงคุณมา เขาเฝ้าส่องเฝ้าดูคุณตลอดเวลา สำหรับใครที่เจอพลังงานของ คนคนนี้นะคะ คุณเป็นตัวท็อป คนสุดท้าย คนสำคัญในชีวิตของเขา นะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวของ พลังงานสุดท้ายเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้ว ตัวท็อปอย่างเรานะคะ ชีวิตรักจะเป็นอย่างไรใช่ไหมนะคะ พลังงานตัวท็อปอย่างเรา ชีวิตรักจะเป็นยังไง หกดาบ หลังจากที่ตัวคุณอ่ะมันเหมือนกับว่า อาจจะถอดใจแล้วกับความรักครั้งนี้นะคะ คือรู้สึกว่าความรักมันไม่สมหวังอ่ะ เปิดใจคุยหลายคนมาเยอะแยะมากมาย ฉันก็รู้สึกว่าเออฉันมีพร้อมทุกอย่างเลยนะ นะ พร้อมที่จะเป็นภรรยาที่ดีเป็นสามีที่ดี คือฉันรอคอยคู่รักรอคอยคนรักที่แบบ พร้อมที่จะมาฉุดฉันนะ ลงจากคานทองอะไรเงี้ยนะ พลังงานของตัวท็อปอย่างคุณคือแบบปิดกั้นตัวเองมานานแล้วนะ รู้สึกว่าคือเลือกความสัมพันธ์นะ เลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตมากๆเลยอ่ะ คือ กว่าที่จะมาเป็นตัวท็อปขนาดนี้ได้อ่ะนะคะ มันเหมือนกับว่าฝ่าฟันอดทนดิ้นรนนะคะ ในเรื่องของการเปิดใจคุยหลายๆคนนะ เปิดใจคบหลายๆคน หรือว่าการที่เหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองอะนะ บางคนท่านตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่เนี่ย ไม่ได้เป็นคนสวยคนเก่งคนฉลาดนะ เฉพาะในเรื่องของการ คบคนอย่างเดียวนะ แต่ว่าเป็นคนสวยคนเก่งคนฉลาดในเรื่องของการที่บริหารชีวิตของตัวเองได้ด้วยในเรื่องของการงานนะคะ คุณฉลาดคุณเก่งจนคุณรู้สึกว่าเออคนดีๆอย่างฉัน ตัวท็อปอย่างฉัน ตัวแม่อย่างฉัน ตัวพ่ออย่างฉันเนี่ย คงไม่มีใครที่จะมาชอบฉันหรอก เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าบางคนท่านอาจจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวก็ได้นะ จนสุดท้าย เอ่อท้ายสุดแล้วอะนะพลังงานของตัวท็อป ตัวพ่อตัวแม่อย่างคุณอะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อะมันมันมาแล้วนะคะ พลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวที่คู่ควรเหมาะสมกับคุณนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่รัก soulmate ของคุณกำลังจะก่อเกิดความรักนะที่มันเหมือนกับว่าคุณถอดใจแล้วอะคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้เจอเขาแล้ว คุณคิดว่าคนอย่างคุณนะที่เหมือนกับว่าเลือกสรรความรักความสัมพันธ์มาเนิ่นนานแล้วจะไม่มีใคร สุดท้ายแล้วคุณจะสัมผัส แล้วก็รับรู้ได้ว่าคนคนไหนคือเนื้อคู่ของคุณ คือ soulmate ของคุณนะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลนำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน ฉะนั้นคุณจะเป็นพลังงานของตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ที่มีพลังงานคล้ายๆกันนะทำให้ดึงดูดสนใจกันไม่ว่าจะระยะทางมันห่างกันไกลแค่ไหน คุณกับเขาก็มีโอกาสมาเจอกันได้นะคะ มันเหมือนกับเรียกได้ว่าเนื้อคู่นะคะ twin flame soulmate นะคะที่จะต้องมาเจอกันเนี่ยคือเขามีพลังงานดึงดูดนะทำให้คุณสนใจเขาไม่ว่าจะห่างกันไปแค่ไหนนะคะก็จะกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะเจ็ดดาบแล้วก็แปดตรงนี้คือแบบระยะทางมันไม่ใช่ปัญหาของความสัมพันธ์นะคะแต่คุณจะมาเจอกันได้ด้วยเหตุปัจจัยนี้นะคะตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ฟังให้ดีนะ The Lover นะความรู้สึกของคุณและเขาคือได้ผูกติดผูกพันกันแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาให้คุณกับเขามาเจอกัน ไม่ว่าจะระยะทางมันห่างไกลกันแค่ไหนเนี่ยนะตัวพ่อตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ โอ้นะคะว่าแล้ว The Emperor กับ The Empress นะคะก็ตัวพ่อตัวแม่ที่คู่กันเนี่ยไงนะคะระยะทางมันห่างไกลแค่ไหนนะด้ายแดงก็ดึงคุณกับเขามาเจอกันอยู่ดีอะนะคะคุณเฝ้ารอกันและกันมานานแสนนานแล้วนะคะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะรู้สึกเจ็บปวดนะคะหรือว่าคิดว่าไม่สมหวังแต่สุดท้ายแล้วนะพลังงานของตัวแม่ก็ยังรอนะตัวพ่ออยู่นั่นเองนะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะระหว่างเขาและคุณเขาก็จะพยายามที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตให้ได้นะพลังงานตัวท็อปตัวพ่อตัวแม่ The Emperor The Empress นะชาวต่างชาติคนทางไกลคนต่างประเทศนะคะ ความสำเร็จนะคะ ของความรักของคุณและเขาคือมันจะก่อเกิด เพราะว่าเขาก็รอคุณ คุณก็รอเขานะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือน คือคู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกันอะนะคะ เขาไปไม่ถูกเขาต้องเลือกคุณ เขาต้องกลับมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปคุยกับใคร ไปสานสัมพันธ์กับใครที่ไหนนะคะ ตัวพ่อตัวแม่เนี่ย The Empress The Emperor คู่กันเลยอะนะคะ อืม พลังงานของคุณและเขานะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายด้วย เขาเจ็บปวดเสียใจมา เขาผิดหวัง เขาคิดว่าตัวเขาคงไม่มีใครมาอยู่เคียงข้างเขาอีกแล้วนะคะ แต่คุณจะเป็นคนเดียวนะคะ ตัวพ่อตัวแม่ที่จะอยู่เคียงข้างกับเขานะคะ ไพ่อยากจะบอกใบ้อะไรสำหรับความรักความสัมพันธ์ของตัวพ่อตัวแม่นะคะ ไพ่บอกใบ้อะไร อืม เขา Page of Wands เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณผ่านโซเชียลไลน์นะคะ เขาจะไม่แจ้งข่าวสารบอกคุณเลย เขาจะไม่บอกนะ ส่งสัญญาณอะไรบอกคุณเลย แต่เขาจะติดต่อมาหาคุณโดยที่แบบคุณอาจจะคิดว่า คุณไม่ได้ติดต่อกับเขาแล้ว คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้ว แล้วมันเป็นพลังงานที่แบบเหมือนเขาอะต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ในช่วงเวลาที่มันเหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่รักคุณไม่สนใจคุณนะคะ ตัวพ่อตัวแม่ทั้งหลาย ฉะนั้นหน้าไพ่ออกมาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่นะคะ จงรอเขา จงรอเขาเหมือนที่เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คุณและเขามีโอกาสที่จะเป็นครอบครัวนะคะ The Empress เนี่ย คุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย คุณจะเป็นคนที่เยียวยาความรู้สึกของเขา The Empress The Emperor นะคะ ตัวพ่อตัวแม่นะ ก็เป็นพลังงานบอกใบ้นะคะ คือเขาจะไม่ส่งข่าวอะไรให้คุณรู้เลยนะ เขาจะเจอกับคุณโดยที่แบบคุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าคนคนนี้จะติดต่อมาหาคุณนะคะ ไปไม่ถูกไปไม่เป็น เพราะเขารู้ว่าเขากับคุณคือคู่รักกันนะคะ ก็กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ